ผมว่าใครหลายๆคนคงจะคิดเหมือนผม สักครั้งหนึ่งอยากลองนั่งเรือดินเนอร์ชมบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืน คงจะอิ่มเอมทั้งรสชาติของอาหารและบรรยากาศโดยรอบ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมา กินดินเนอร์นะครับแล้วก็ล่องเรือชมธรรมชาติของแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยการที่จะมาล่องเรือดินเนอร์เนี่ยค่าใช้จ่ายนะครับต่อ1คนก็อยู่ที่ 1,900 บาทแต่ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับก็ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่750 บาทต่อ1คนนะครับซึ่งเรือที่ผมจะทำการล่องเรือดินเนอร์นะครับก็คือเป็นเรือ Royal Princess Cruise เพราะว่าเราสามารถที่จะกินดินเนอร์นะครับบนดาดฟ้าได้ทำให้เราเห็นบรรยากาศ ระหว่างกินดินเนอร์เนี่ยเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็วิวสวยงามนะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการเช็คอินนะครับก็เช็คอินกับเคาน์เตอร์นะครับเวลาที่เช็คอินก็คือตั้งแต่6โมงถึง1ทุ่มนะครับเช็คอินแล้วก็จะได้บัตรมาได้บัตรมาแบบนี้นะครับ ก็เป็น2ที่นั่งนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยนะครับก็เมื่อทำการเช็คอินเสร็จแล้วนะครับเราก็จะรอขึ้นเรือนะครับช่วง 1 ทุ่ม 15 นาทีนะครับแล้วก็พอขึ้นตรงท่าเรือที่1ไปแล้วเราก็จะไปเข้าสู่ในเรือที่เราจะล่องจริงนะครับก็ 1 ทุ่มครึ่งนะครับระยะเวลาในการล่องเรือเนี่ยก็เป็นเวลา2ชั่วโมงจะล่องเรือวนรอบนะครับก็ใช้เวลาล่องจนถึงกลับไปที่ท่าเรือเอเชียทิกเนี่ยอยู่ที่ 3 ทุ่มครึ่ง ก็เมื่อกี้ตอนเช็คอินเนี่ยทางเจ้าหน้าที่บอกว่า คือช่วง2-3วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันตกทำให้วันนี้ดาดฟ้าข้างบนนะครับปิดเราก็เลยไม่สามารถที่จะนั่งรับประทานอาหารชมบรรยากาศบนดาดฟ้าได้ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ฝนไม่ตกเนี่ยก็จะเปิดนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะขึ้นไปชมวิวด้านบนถ่ายรูปได้นะครับโอเคตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าบรรยากาศ ที่เอเชียทิกเนี่ยแล้วก็เรือที่เราจะขึ้นเป็นไงบ้างตามกันครับไป
ระหว่างรอขึ้นเรือเดินสำรวจรอบเอเชียทิก ที่มีจุดเด่นเป็นชิงช้าสวรรค์และม้าหมุน ต่อด้วยการนั่งดูเรือที่มาเทียบท่ารับผู้โดยสาร สำหรับการล่องเรือดินเนอร์เหมือนกับเรา
ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นเรือแล้วนะครับ Royal Princess ครับ
นี่คือที่นั่งของเราซึ่งติดหน้าต่างทำให้เห็นวิวระหว่างการล่องเรือดินเนอร์ในคืนนี้ครับ
ตอนนี้ก็มาถึงที่นั่งแล้วนะครับ ที่นั่งก็คือ 9A นะครับ ตอนแรกอะจองไว้ที่นั่งตรงดาดฟ้า แต่ว่าตอนนี้ฝนตกก็เลยนั่งไม่ได้นะครับ แต่ว่ายังดีว่าที่นั่งของเราก็ยังติดกับหน้าต่างอยู่ทำให้เห็นวิวด้านนอกอยู่นะครับ แล้วก็ มีน้ำสี ฟ้ามาเสิร์ฟกันด้วยนะครับ เดี๋ยวลองชิมว่าเป็นยังไง รสชาติก็ เปรี้ยวๆหวานๆคล้ายๆบลูฮาวายนะครับ ตอนนี้เรือกำลังล่องไปแล้วนะครับ
พอเรือเริ่มออกจากท่าถึงเวลาที่ผู้โดยสารจะเข้าแถวตักอาหาร ซึ่งทางเรือได้จัดเตรียมไว้แล้ว อาหารส่วนใหญ่จะเน้นไปทางซีฟู้ด มีไก่ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ปลาแซลมอน ตบท้ายด้วยขนมหวานและเค้กให้เราได้เลือกกินกันครับ
เวลาที่เรือออกอ่ะมันจะเป็นเวลาเกือบ2 ทุ่มไง ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้กินข้าวคืออดข้าวเพิ่งมากิน ก็อันนี้เป็นบางส่วนนะที่หยิบมาได้ ก็อันนี้น่าจะเป็น ที่นี่อ่ะจะไม่มีหมูนะคะ จะเป็นเมนูเหมือน เป็นไก่เป็นซีฟู้ดมากกว่า ก็อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นปลาผัดขิง แล้วก็อันนี้เป็นแกงเขียวหวาน กะแกงเขียวหวานปลากายนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามากินดีกว่า
เมนูที่ผมเลือก สปาเกตตี้ ปลาชุบแป้งทอด ไก่อบซอส ปลาสามรส และที่พลาดไม่ได้คือปลาแซลมอนนั่นเอง ต่อท้ายด้วยแฮม ไส้กรอก และก็ซูชิ นอกจากอาหารแล้วยังมีเครื่องดื่มและค็อกเทลให้บริการ แต่ในส่วนนี้ต้องจ่ายเองนะครับ ระหว่างนี้นั่งกินอาหารชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาจากทางด้านล่างไปก่อน
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วนะครับ หลังจากที่กินอาหารไป ชุดหนึ่งแล้ว ก็ได้เห็นวิวข้างบนก็ถือว่าสวยมากครับ แหมจริงๆถ้าฝนไม่ตกเราจะได้นั่งกินอาหารบนนี้นะโอ้โหคงจะฟินน่าดูแหละ แต่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับว่าวิวโดยรอบเป็นไงบ้างครับ
ณ ตอนนี้เรือก็ล่องมาถึงวัดอรุณ หรือวัดแจ้ง ที่มีชื่อนี้ก็เพราะว่าพระเจ้าตากสินทำศึกเสร็จและยกทัพมาถึงในเวลาเช้าพอดี ซึ่งชื่อเดิมคือวัดมะกอก สถานที่ต่อมาก็คือพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ไทยในยุคสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ก็คือสะพานพระราม 8 สะพานที่เป็นแบบสมมาตรเสาเดี่ยว มีแนวสายธารเชื่อมกับทางคู่ขนานลอยฟ้าพระบรมราชชนนี นี่แหละคือวิวที่อยากรับชม ในการล่องเรือดินเนอร์ของค่ำคืนนี้
ตอนนี้เรือก็ วนรอบ สะพานที่เป็นจุดไฮไลท์แล้วนะครับ ก็จากท่าเนี่ยก็กินเวลามาประมาณ 1 ชั่วโมง ตอนนี้ก็กำลังจะล่องเรือกลับนะครับ ก็จากจุดตรงเนี้ยไปถึงล่องเรือกลับก็ใช้เวลาอีกประมาณ1ชั่วโมงก็คือ2ชั่วโมงเต็มพอดีนะครับ อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าว เป่าหลอกๆ
เอา แย่
เค้กอร่อยไหม
เป็นอร่อย อร่อยอร่อยผ่าน ไป
ณตอนนี้เราก็ กำลังจะวนกลับไปที่ท่าเรือนะครับ ตอนนี้ก็ สามทุ่ม 15แล้ว เราออกจากท่าเรือตอนทุ่ม 45ตอนนี้ สามทุ่ม 15ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็น่าจะถึงฝั่งแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าจะมาดินเนอร์ที่นี่นะครับ จุดเด่นก็คือเราจะมาเอาบรรยากาศคือการกินอาหารเย็นหรือว่าดินเนอร์เนี่ยแล้วก็ชมวิวด้านบนนะครับ ส่วนรสชาติอาหารเนี่ยก็ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือ เมื่อมาถึงเสร็จปุ๊บมันเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมครับ พอบุฟเฟ่ต์เสร็จปุ๊บทุกคนนั่งโต๊ะแล้วก็ทุกคนก็จะไป เลือกอาหารที่เราจะกินช่วงแรกๆก็คือจะชุลมุนหน่อย แต่จริงๆอาหารมีเพียงพอนะ ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยมา 3 ทุ่มกว่าแล้ว มันก็ยังมีอาหารที่เพียงพออยู่นะครับ แต่อย่างที่บอกก็คือส่วนมากอะคนก็เริ่มหิวแล้วไงว่ามันเริ่มดึกแล้ว ก็จะมากินก่อน แล้วก็ คือถ้าแนะนำมานะครับ ถ้าเราไม่รีบมากเนี่ย เราก็อาจจะนั่งรอก่อน นะครับ แล้วก็รอสักพักนึงเนี่ยผมว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยคนก็จะเริ่มน้อยลง เราก็ไปตักอาหารมานั่งกิน แล้วพอผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงคือประมาณสักผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็คือครบ1ชั่วโมงในการล่องเรือแล้วคุณจะเห็นวิวต่างๆ คุณก็ ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศวิวได้ แล้วก็กลับไปลงกินใหม่ได้นะครับ ก็สำหรับผมถามว่าประทับใจไหมก็โอเคครับ ก็อาหารก็รสชาติโอเค วิวก็สวยนะครับ แต่เสียดายเราไม่ได้แบบมานั่งข้างบนแบบเต็มที่เนาะเพราะว่าฝนมันตก ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ